If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ซี อี โอ ย้ำไม่มีแผนดึงเวนเกอร์กลับมาปืนใหญ่ วินัยเวนคาเตสฮัม ผู้บริหารของทีมอาร์เซนอลยืนยันว่าสโมสร ไม่มีแผนการที่จะดึงอาร์เซนเวนเกอร์กลับเข้ามารับงานใดๆในช่วงเวลานี้ อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลวัย เจ็ดสิบสอง ปี จากไปในฐานะผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของอาร์เซนอลในประวัติศาสตร์ ด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย และ เอฟ เอ คัพ เจ็ด สมัย ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ปี ก่อนจะลงจากตำแหน่งในปี สองพันสิบแปด มิเกล อาร์เตต้า คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกอาร์เซนเวนเกอร์ดึงเข้ามาร่วมทีม และดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมในปัจจุบัน เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนถึงความปรารถนาของเขา ที่อยากให้อาร์เซนอลนำเวนเกอร์กลับมาทำงานให้สโมสรในฐานะที่ปรึกษาขั้นสูง แต่อย่างไรก็ตาม วินัยเวนกาเตสฮัม หัวหน้าผู้บริหารของอาร์เซนอลได้ยืนยัน ว่าพวกเขาไม่มีแผนงานที่จะเปลี่ยนแปลงทีมงานและชุดบริหารใดๆในตอนนี้ อาร์เซนยังคงมีความรักและความภักดีต่อสโมสร และเราก็มีให้เขาเช่นกัน เรายินดีต้อนรับเขาเสมอในฐานะแขกคนสำคัญ และในแง่ของปูชนียบุคคล แต่แน่นอนว่าด้วยบทบาทของเขาที่ทำงานที่ฟีฟ่า มันทำให้การมารับงานกับเราแทบเป็นไปไม่ได้เลย ขณะที่เราเองก็ไม่มีแผนสำหรับการเปลี่ยนแปลงในระดับบริหาร เราเข้าใจดีกับความรู้สึกของมิเกล ที่มีความเคารพต่ออาร์เซนอย่างสูง และอยากเรียนรู้หลายอย่างจากอาร์เซน แต่มันคงไม่ใช่ระยะเวลาเช่นนี้ เพราะเรามีแผนงานในทิศทางอื่นที่ต้องทำ และมีแนวทางที่ชัดเจนในการพัฒนาสโมสรต่อในอนาคต เพื่อนบ้านปืนใหญ่ เสี่ยหมีอาจตัดสินใจขายเชลซีสัปดาห์นี้ โรมันอับราโมวิช เจ้าของสโมสรเชลซี กำลังพิจารณาขายทีมในสัปดาห์นี้ หลังถูกกระแสกดดันอย่างหนักจากกรณีรัสเซียบุกยูเครน ขณะที่ผู้ตัดสินสามรายพร้อมทุ่มเงินเทคโอเวอร์ไปบริหารต่อ อับราโมวิช เข้ามาเป็นเจ้าของทีมสิงห์บลูตั้งแต่ปี สองพันสาม พาทีมกวาดแชมป์ไปหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ ห้า สมัย ลีกคัพ สาม สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย และล่าสุดแชมป์สโมสรโลก แต่จากกรณีที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกเข้ายูเครน กลายเป็นกระแสกดดันให้เสี่ยหมีที่สนิทสนมกับวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียต้องออกมาประกาศลดบทบาทตัวเองในสโมสรลง และให้มูลนิธิเชลซีเข้ามาดูแลแทน แมตต์ลอสายข่าวเชลซีจากเทเลกราฟ สื่อดังรายงานว่าอับราโมวิชกำลังพิจารณาข้อเสนอซื้อสโมสรในสัปดาห์นี้ โดยมีผู้สนใจสามรายที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ ทางนี้เจ้าของทีมชาวรัสเซียเคยปฏิเสธข้อเสนอของทอดโบลี่ นักการเงินชาวอเมริกันไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากน้อยกว่าที่ต้องการ สามพัน ล้านปอนด์มาแล้ว ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเกือบ ห้า เท่า ค่าเหนื่อยเป็นอันดับสองรองแค่ปาเต นักข่าวใกล้ชิดยันต่อสัญญาใหม่ซาก้าในซัมเมอร์นี้ มูลค่าสัญญารับทรัพย์ สี่สิบห้า ล้านปอนด์คริสวิตลี่ นักข่าวของสื่อฟุตบอลลอนดอน แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสโมสรอาร์เซนอลรายงานล่าสุดยืนยัน บูคาโยซาก้า ปีกขวาอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ลูกหม้อของทีม เตรียมที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งแหล่งข่าวภายในสโมสรระบุว่า มูลค่าสัญญาฉบับใหม่ครั้งนี้อาจมีมูลค่าสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ สำหรับบูคาโยซาก้าปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ราว สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สัญญาเหลืออยู่ สอง ปีกับ สี่ เดือน แต่ถ้าหากเขาต่อสัญญาใหม่มูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ คาดว่าจะเป็นสัญญา ห้า ปี เขานั้นจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสร โดยค่าเหนื่อยเป็นรองแค่โทมัสปาเต รับอยู่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพียงคนเดียวในทีมเท่านั้น ทำเนียบค่าเหนื่อยสูงสุดณปัจจุบัน อันดับหนึ่ง สองแสน ปอนด์โทมัสปาเต อันดับสอง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อเลซองเดลากาเซต อันดับสาม หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์นิโคลัสเปเป้ อันดับสี่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์เบนไวท์มาตินโอเดการ์ด อันดับห้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์เคียรันเทียนี่ สำหรับอเลซองเดลากาเซตกำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ เข้าตามเงื่อนไขออปชั่น ประธานยืนยันเกนดูซี่เป็นแข้งมาร์เซยแบบถาวรแล้ว อาร์ เอ็ม ซี รายงานข่าวว่า ปาโบลองโกเรีย ประธานสโมสรมาร์เซย ออกมาเปิดเผยว่ามาติโอเกนดูซี่กองกลางเมืองน้ำหอมวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายมาเป็นแข้งของโอลิมปิกมาร์เซยแบบถาวรโดยอัตโนมัติ ภายหลังจากนักเตะได้ลงเล่นตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในสัญญายืมตัวจากอาร์เซนอล อาร์เซนอลตัดสินใจปล่อยเกนดูซี่ออกมาให้กับมาร์เซยยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และได้มีการใส่ออปชั่นบังคับซื้อขาดเอาไว้ที่ สิบ ล้านปอนด์ หากนักเตะลงเล่นครบตามจำนวนนัดที่ระบุไว้ และตอนนี้เขาลงเล่นให้กับมาร์เซยไปแล้ว สามสิบแปด เกมในทุกรายการที่ลงแข่งขัน หลังจากจบซีซั่นนี้เกนดูซี่จะเซ็นสัญญายาว สาม ปีกับทางมาร์เซยอย่างเป็นทางการ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สถิติชี้ชัด ปืนใหญ่มีโอกาสจบท็อปโฟร์ในปีนี้สูงสุดในกลุ่มลุ้นอันดับ สี่ ในต่างประเทศมีการนำเอาสถิติผลการแข่งขันที่ผ่านมาและจำนวนโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือมาคำนวณกัน ว่าทีมไหนมีอันดับที่จะจบท็อปโฟร์มากที่สุด ในบรรดา สามถึงสี่ ทีมที่เหลือประกอบด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ อาร์เซนอล เวสต์แฮมยูไนเต็ด และวูล์ฟแฮมป์ตัน ไม่รวม สาม ทีมบน โดยสถิติชี้ชัดว่าในเวลานี้อาร์เซนอลมีโอกาสดีที่สุด หากเทียบกับทีมอื่นที่กำลังลุ้นอันดับสี่ด้วยกัน โดยเปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะจบซีซั่นนี้ในตำแหน่งท็อปโฟร์มีมากที่สุดดังนี้ อาร์เซนอล หกสิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สเปอร์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากมิเกลอาริต้ายังคงพาอาร์เซนอลเล่นด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ เก็บคะแนนได้ต่อเนื่องแบบนี้ และสามารถที่จะเก็บแต้มจากทีมใหญ่ได้บ้าง ปีนี้น่าจะสิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนปืนโต ที่จะได้กลับไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง หลังจากรอคอยมาหลายปี แต่ทางนี้ทางนั้นโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด เล่นทุกเกมได้เหมือนนัดชิงชนะเลิศ และรอดีใจพร้อมกันตอนจบซีซั่น ปืนใหญ่อย่าช้า บาร์ซ่าเร่งมือหวังเซ็นฟรีเกซิเย่ สโมสรปืนใหญ่อาจช้าไม่ได้แล้ว เพราะบาร์เซโลนาตกเป็นข่าว ว่ากำลังเร่งมือคว้าตัวฟองเกซิเย่กองกลางเอซีมิลานมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้อตกลงของเกซิเย่ที่ซานซิโร่จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ และมิลานยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีได้ กองกลางรายนี้อ้างว่าเขาต้องการอยู่กับมิลานต่อไป ในการให้สัมภาษณ์กับลากาเซต้าเดโลสปอร์ตเมื่อเดือนกันยายน แต่ปีศาจแดงดำก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่แตกต่างออกไป ระหว่างการเจรจากับจอร์จอาตันกาน่าเอเย่นของเขา เกซิเย่รับค่าเหนื่อยกับมิลาน สองจุดสอง ล้านยูโรต่อปี และก็ต้องการสัญญาใหม่มูลค่า แปด ล้านยูโรต่อปี ยิ่งไปกว่านั้น สกายสปอร์ตอิตาเลียได้รายงานว่าตัวแทนของเกซิเย่ได้ร้องขอเงินที่สูงกว่า เก้า ล้านยูโรต่อปีด้วยซ้ำ ยักษ์เซเรียอายื่นข้อเสนอให้กองกลางรายนี้ หกจุดห้า ล้านยูโรต่อปี แต่อดีตดาวเตะอตาลันตาไม่พอใจกับตัวเลขดังกล่าว รายงานจากเว็บไซต์โกได้ตอกย้ำอีกครั้ง ว่าบาร์ซ่ากำลังเร่งมือเจรจาเพื่อคว้าตัวเกซิเย่มาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับเกซิเย่ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ นัดในเซเรียอาซีซั่นนี้ทำไปได้ ห้า ประตู ลือปืนพิจารณาคว้าตัวชิกเสริมอันตรายแดนหน้า มีรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อคว้าตัว PatrikSchick กองหน้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ ปืนใหญ่ซอแวลเผชิญปัญหาขาดแคลนกองหน้าหลังอดีตตัวหลักอย่างปีแอร์อเมริกโอบามยองเพิ่งลาทีมไปเมื่อเดือนมกราคม ขณะที่อนาคตของอเลซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ยังไร้ความชัดเจน ขณะที่พวกเขาอยู่ในช่วงท้ายของสัญญาปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นทำให้คาดกันว่าพวกเขาต้องลงตลาดเพื่อคว้ากองหน้ามาสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางกระแสข่าวกับหัวหอกมากหน้าหลายตา รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของชิก โดยมองเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ กองหน้าของเช็คทำผลงานได้ดี โดยซัดไปแล้ว ยี่สิบ ประตูจาก ยี่สิบ นัดบนบุนเดสลีกาพร้อมแอสซิสต์ไปอีก สาม ครั้ง ทว่าห้างยาไม่คิดจะปล่อยแข้งตัวหลักออกไปจากทีมง่ายๆ โดยรายงานระบุว่าพวกเขาจะไม่พิจารณาข้อเสนอที่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโร แม้ตัวเลขดังกล่าวจะอยู่ในระดับที่อาร์เซนอลจ่ายไหวแต่เชื่อกันว่าพวกเขาอาจไม่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าหัวหอกที่เพิ่งอายุครบ ยี่สิบหก ปีเมื่อเดือนก่อน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเราการันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย